โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Alchemy Star อีกครั้งแล้วนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้กิฟก็เวล16 แล้วค่ะ กิฟค่อยๆเติบโตขึ้นมาทีละนิดแล้วเนาะโอเคค่ะ แล้วก็ทางซ้ายล่างนะคะ มีเลข ID ของกิฟด้วยนะคะ ก็ใครอยากจะ add เพื่อนก็ add มาได้เลยนะคะ รับหมดนะ ไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น ขอแค่เล่นเกมนี้ add มากิฟรับหมดนะคะ โอเคโอเค ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกาชากันต่อเลยค่ะ คือกิฟอะเล่นเล่นเก็บเวลไปเรื่อยๆ แล้วก็ปลดล็อก quest ไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็ได้เพชรมาอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ดูดิค่ะกิฟมี point 10,000นะคะ แล้วก็หินเปิดกาชา 19 เม็ดใช่ไหมก็เม็ดละครั้งกิฟเปิดตู้นี้แล้วกันนะคะ ก็เปิดได้หลายครั้งด้วย <laughs> อุตส่าห์สะสมมาเลยเนี่ย เอาแล้วนะ โอ้ทอง โอ้ไม่เกลือแต่แรกเลย เยี่ยม ว้าว แต่ได้แค่ตัวเดียวแต่ได้ก็ดีกว่าไม่ได้ถูกไหมขอข้ามไปเลย โอเค มาแล้วอึ๊บ โอ้
あなた、いろんな経験をしてきたそうね。
โลลิสายเขียว โลลิสายธาตุผืนป่านั่นเองนะคะตัวใหม่5ดาวเย้
あなたを主人公にして書いてもいい？国境でベストセラーになるかもしれないよ。
น่ารักเสียงพอด้วยค่ะ ต่อไป3 ดาว
あんたが小僧の管理人か？
อู้ my god โคตรเท่กับแบล็คแพนเตอร์
リア様。
วิรอบนี้ได้ตัวใหม่เยอะด้วยอ่ะเลิศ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 มา อย่าม่วงนะเอ้าโอ้สีทองทองทองเย้ <laughs> ไม่เกลือไม่เกลือ ตัวใหม่โอ้
お目にかかれて光栄。
อันนี้เหมือนได้แบบ
ここで一番強いやつを呼んできて。
double เป็นธาตุไฟด้วยโอ้ รอบนี้ได้ตัวใหม่3ตัวนะคะ ได้5ดาว เฮ้ยหรือว่าดวงกิฟกำลังมาวะ เราเปิดอีกหน่อยดีไหม กิฟอยากเปิดอีกอะกิฟเอาตู้นี้แล้วกันนะคะ ตู้นี้แต่ตัว6ดาวกิฟมีแล้วนะ แต่ว่าก็ลองตู้อื่นบ้างอะไรเงี้ยเนาะ เอาแล้วนะคะ มา โอ้ สีส้มสีส้ม6ดาว6ดาว6ดาว โอ้ my god เดี๋ยวดูดินี่ตัวใหม่เหรอ
ここが巨像なの？
โอ้น่ารัก
あ、あたしはアリス。
อุ้ยอันนี้4 ดาวแต่ว่าโลลิอ่ะน่ารักอลิส
これから時々遊びに来るね。
เอาละค่ะ มาแล้วมาแล้ว อันนี้5ดาวก่อน หรือ6ดาว
こんにちは。
อันนี้5ดาว
このビビアンに全てお任せください。
วิเวียนโอ้5ดาวหน้าตู้ด้วยนะ
蛍光連邦の管理能力をし。
เลทหน้าตู้อ่ะ เอ๊ะว่าแต่6ดาวนี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มัน6ดาวซ้ำไม่ใช่เหรอ 6ดาวทั้งทีทำไมซ้ำมาเนี่ย มาไม่เป็นไร รู้สึกว่าถ้าหากเราได้ซ้ำนะคะ เราจะไปอัปเกรดตัวละครที่เป็นที่เรามีอยู่แล้วได้ด้วยเนาะไหนขอลองดูหน่อยดิ มันอัปเกรดได้เลยใช่ไหม นี่ กดพัฒนาการนะคะ นี่ไง อัปเกรดได้แล้วนะคะ ถ้าได้ตัวซ้ำมาจะได้หินสำหรับอัปเกรด อันนี้โอเค ถ้ายังไง <laughs> ก็อัปเกรดเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะโอ้โหเรายังมีตัวใหม่หลายตัวเลยอ่ะอูน่าปั้น คือส่วนใหญ่นะคะ กิบปั้นตัว 5 ดาวก็ 6 ดาวตลอดนะคะ ปั้นทุกตัว เพราะว่าต้องใช้ในหลายด่านหลายโหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวละครที่กิบเยอะที่สุดของ 5 ดาวจะเป็นธาตุไฟฟ้านะคะ ซึ่งอันนี้กิบก็ได้ธาตุไฟฟ้ามาอีกแล้วก็อัพไปก่อนละกัน อันนี้ยังปลุกพลังไม่ได้เนาะขาดผลึกธาตุสายฟ้าแฮะ ถ้าเราอยากจะได้ไอเทมที่มันจะขาดไปนะคะ เราแค่กด ตามไปใน map นั้นๆนะคะ มันก็จะหาได้แล้วเราจะได้รู้แล้วว่ามัน drop ที่ map ไหนอะไรเงี้ย แล้วเราก็เปิดกดถ้าเราเป็นด่านที่เราผ่านแล้วเรากด auto ไปก็ได้นะคะ อยากจะ auto สัก4ที3ที2ที1ทีอะไรเงี้ยทำได้หมดเนาะ เสร็จแล้วเกมมันก็จะเล่นเองนะคะ แล้วเราแค่รอรับของตอนจบเท่านั้นเอง เปิดทิ้งเอาไว้อะไรเงี้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ กิฟ auto ให้ดูสักรอบนึงนะ
隊長問題
ฟรึบ อันนี้คือกิฟไม่ได้กดนะคะ ตัวเราเกมจะกดใช้ skill เอง แล้วก็กดเล่นเองเดินเองอะไรเงี้ยนะคะ เราแค่เปิดทิ้งไว้เฉยเฉพาะด่านที่เราเคลียร์แล้วนะคะ ถ้าเรายังไม่เคลียร์เราก็จะกด auto ไม่ได้นะ
当然の自分もあの子を見てないんだけど。
แล้วก็นี่สำคัญนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะเวลาเราเล่นผ่านด่านเล่นไปเรื่อยๆแล้วอ่ะเราอย่าลืมมากดที่คลังนะคะแล้วมันจะมีพวกแบบกล่องสุ่มถุงสุ่มกระเป๋าสุ่มอะไรแบบนี้นะคะ อย่าลืมมากดใช้นะคะ จะได้ item มาด้วยนะ อย่างตอนนี้กิฟมีหลายอันเลยเพราะกิฟเก็บเอาไว้นะคะกะจะมาเปิดให้ดูเนี่ยแหละค่ะ มาดูว่าเราได้อะไรกันบ้างอ๋อกิฟมีชุดกำลังเสริมด้วยแฮะ อันนี้นะคะจะเป็นกล่องที่เปิดออกมาเพื่อได้ตัวละคร 5 ดาวเลยนะคะ เราก็เลือกเอาว่าเราจะเอา 5 ดาวตัวไหน แล้วเราก็กดใช้นะคะ กิฟเอาตัวของธาตุไฟละกัน กิฟเอาของธาตุไฟ โอเค เปิดมาได้แล้วเราก็เปิดเลย นี่ไง ฟิง ลีโอน่า
あなたはただ
เท่มากค่ะ
瞳に映るこの姿が
5 ดาว ว้าว
主の霧に満ちた私たちの故郷からやってきた。
เป็นอารมณ์สาวมังกรไฟนะคะ แล้วเราก็จะได้ set up ของตัวนี้มาด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปอัพกันเลยดีกว่าปะเนี่ย set up ที่เขาให้มานะคะ กดปลุกพลัง สวยสง่า
役立たずの失われた血よ。
เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เลเวลก็จะตันที่ 40 นะคะ เพิ่มจาก 30 เป็น 40 นั่นเอง แล้วก็ที่เหลือเราก็ต้องไปหาของอัปเกรดสีของธาตุไฟนะ เนี่ยถ้าตอนนี้เราไม่มีของอัปเกรดของธาตุไฟนะคะ เราก็จริงๆเราจะใช้ตัวของไร้ธาตุก็ได้ แต่ว่าคลิปก็แอบจะได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวคลิปสอนหาดีกว่านะคะ วิธีหาของอัปเกรดสำหรับแต่ละธาตุนะคะ ให้กดสำรวจนะคะ แล้วกดทรัพยากร แล้วก็เลือกทางขวาบนเลยนะคะ นี่แล้วเราก็จะเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะมีหินเขาเรียกอะไรผลึกอัพของแต่ละธาตุนะคะ จะมีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุไม้แล้วก็ธาตุไฟฟ้า ซึ่งเราจะเอาของตัวธาตุไฟใช่ไหมเราก็นี่เลยอ๋อใช่ เราสามารถติ๊กเลือกทางด้านบนด้วยนะคะ นี่กิ๊บใช้ไป2ครั้งแล้วนะคะ อันนี้ติ๊กเลือกสำหรับแบบจะได้ คูณ2คูณ2เนาะเราจะได้ไม่ต้องลงเยอะเท่าไหร่นะคะ ลง1รอบจะได้2เท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะใช้ค่าพลังงานของเราสูงขึ้น2เท่าด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอย่างเราก็ต้องเสียเวลารอไง แล้วเดี๋ยวกิฟอัพนางแป๊บนึงแล้วกันนะ อัพนางจนเวล40เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กิฟเวล17 แล้วนะคะ
いつか私たちには自身の愚かさに飲み込まれる日が来る。
อย่างไวอ่ะเดี๋ยวกิฟขอเปิดกาชาอีกหน่อยดีกว่าคือกิฟคาใจมากเลย กิฟยังไม่เกลือเลยนะ กิฟขอเปิดกาชาอีกสัก2รอบ คือแต้มกิฟมันซื้อได้อีก20โล มา เปิด ยังไม่เกลือ5ดาว5ดาว อะไรก็ได้อย่าซ้ำก็พอ แต่ซ้ำก็ไม่แย่นะ เพราะเราไปอัพดาวได้อ่ะ
後悔は音符となり、
โอ้
最初のその。
เหมือนเทพธิดาเลยค่ะ เทพธิดาน้ำแข็ง
ヤッホ
ยาฮู
ー RW 大好き、情熱の恋人、
น่ารักผมเหมือนกิฟเลยโอ้
みんなのアイドルバーバラが全速力で駆けつけてきたよ。歓声は
my god บัมบาร่าบัมบาร่าน่ารักอะคาวาอี้กิฟ
もっと盛り上がっていこう。
ยังไม่เกลือว่ะ กิฟขออีกรอบได้ไหมยังไม่เกลือ ไป เอาให้สุดค่ะ เอาให้หยุดเอาให้สุดและหยุดที่หมดตัว โอ้6ดาว6ดาวมา โอเค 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 เอ้ย6ดาว ของธาตุอะไรธาตุอะไรอู้ชายหนุ่มหล่อซะด้วย
君がナビゲーターだな。会えて光栄だぜ。
โอ้
俺はいろんなものを修理できる。
ธาตุน้ำแข็งเหรอ
巨像なんて朝飯前だ。
เฮ้ยกิฟกำลังขาดทีมธาตุน้ำแข็งเอาไปเสริมเลยค่ะ6ดาวธาตุน้ำแข็งไม่เร็วไม่เร็ว
ご招待ありがとうございます。
โอ้สวยสง่ามาก สายบัฟแน่เลยค่ะยูริอาอุ้ยสวยมากอ่ะ
私のことはユーライアとお呼びください。
อุ้ย เดี๋ยวนะ กิฟได้ลีโอนาซ้ำกิฟเพิ่งแบบจะเปิดจากกล่องเมื่อกี้รู้งี้เราเปิดกระชายให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปเปิดในกล่องเอาดีกว่าเนี่ยโอ้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาหินไปอัปเกรดนางก็ได้นะคะ อัปเกรด เอาตรงๆนะคะ ดีไซน์ของตัวละครทุกตัวเท่หมดนะคะ แต่ตัวที่กิฟจะชอบมากนะคะ จะเป็นของธาตุป่านะคะ สายป่าสายต้นไม้ธาตุต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วกับสายน้ำแข็ง โดยเฉพาะสายป่า สายต้นไม้คือแบบ สายสีเขียวคือแบบตัวละครจะดีไซน์แบบ คือเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เหมือนสะอาดบริสุทธิ์แบบดูเทพธิดาสวยมากอะกิฟชอบ แต่ตัวละครที่กิฟชอบเอาไปใช้นะคะ จะเป็น สายฟ้านะคะธาตุสายฟ้านั่นเองนะคะ สายสีเหลืองอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบกิฟรู้สึกตีแรง แล้วก็ตัวที่กิฟสุ่มได้มา มีแต่ตัวแบบตัวสีเหลืองที่ เก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ กิฟจะพาทุกคนไปดูโคลอสซัสนะคะ มันก็เหมือนกับยานบินของเรา ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนยานบินของเรานะคะ ซึ่งด้านในของยานมันจะมีแบบเป็นห้อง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 นะคะ แล้วก็เราสามารถให้ตัวละครที่เราแบบเหมือนเวลาเราเปิดกาชามาแล้วเราได้สมาชิกได้เพื่อนๆมาเพิ่มอะค่ะ เราก็ให้เขามาอยู่ในแต่ละห้องในนี้ได้นะคะ ให้เขาช่วยทำงานได้ หรือตัวละครที่ไม่ได้ทำงานอะไรบางทีเขาก็จะมาเดินเล่นอยู่ในยานเหมือนกันนะ เราเหมือนแบบได้เพื่อนมีเพื่อนเยอะแยะ แล้วเขาก็เดินไปเดินมาอยู่ในยานอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราสามารถส่งคนไปหาของได้ นี่เราสามารถส่งได้3ทีมนะคะ แล้วก็อันนี้คือทีมที่กิฟรับเสร็จเรียบร้อยแล้วมารับของก่อน โอ้เราก็ได้ของตามนี้นะ โอเค แล้วเราก็ดูว่าอันไหนมันดาวเยอะๆ แล้วเราก็ส่งทีมไป หรือไม่ก็ถ้ามีธาตุที่เราอยากได้จริงๆ เราก็ส่งทีมไปนะคะ ส่งทีมแบบไปหาของตามธาตุที่เราอยากได้มากอะไรเงี้ย อย่างจริงๆกิ๊บอยากจะได้สายฟ้าเยอะๆนะคะ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีสายฟ้าระดับ5ดาวค่ะ มันจะมีแต่ธาตุน้ำระดับ5ดาว เพราะฉะนั้นก็ไม่เลวค่ะ กิ๊บเอาธาตุน้ำแล้วกันนะคะ ก็ อันที่ต้องใช้นะคะ กิ๊บเอา เขาแนะนำว่าให้จัดทีมเซตไฟไปนะ อันนี้เขาให้จัดทีมเซตไฟไป แล้วก็จัด สมาชิกทีมเป็นไฟล้วนไปก็ได้ค่ะ ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรนะ แล้วก็ส่งเขาไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาพร้อมของเอง อันนี้ไม่ยากค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เขาบอกแนะนำให้จัดธาตุไฟฟ้าไปนะคะ ตัวละครที่ถูกแนะนำมันจะอยู่บนๆนั่นแหละมันนี่ค่ะ ก็จะแนะนำตัวแรกๆมาให้ ตัวธาตุไฟฟ้าเน้นไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ นี่ แล้วก็จัดเซตไฟฟ้าครบเซตไปเลย ประมาณนี้ค่ะไม่ยากใช่ไหมคะอ๋อใช่
あなたはいつも時間通りに私のそばに戻ってくる。
มีอีกอย่างหนึ่งที่กิ๊บรู้สึกว้าวกับเกมนี้มากเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ช่องแชทตัวละครค่ะทุกคน
とこ
คือเวลาเราเปิดล็อกตัวละครมา มันจะมีช่องแชทเหมือนอารมณ์แบบว่าตัวละครเขาจะแชทพิมพ์หาเราอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถอ่านสิ่งที่เขาคุยกับเราได้ อ่านเขายังไง อย่างเนี่ยบางอันกิ๊บ <laughs> บางคนนะเขาพิมพ์มากิ๊บยังไม่ได้ตอบเว้ย ว่าเขาต้องกดตอบเขาไปเว้ย กดตอบไปแล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาจะพิมพ์ตอบกลับมาเองอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยเขาก็จะพิมพ์ตอบมาแล้วก็อ่านในเรื่อง อารมณ์เหมือนแบบเราคุยกับตัวละครอ่ะ แล้วเราก็พิมพ์แชทคุยกันว่ามันเกิดยังไง มันเป็นอะไรประมาณไหน เราเจอกันได้ยังไงหรือ อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ บางคนนะ <laughs> เขาพิมพ์มาเยอะมากเลย แล้วกิ๊บยังไม่ได้ตอบเลย เดี๋ยวกิ๊บหาแป๊บนึงนะ มีคนที่เขาพิมพ์มาเยอะมากด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คนไหนนะ คนนี้ อ๋อเนี่ย <laughs> ดูดิ เขาพิมพ์มาเยอะมาก แล้วกิ๊บไม่ได้ตอบอ่ะ สงสารอ่ะ เขาพิมพ์มาแบบ โอ้ เขาดูจริงจังมากเลยนะ ไม่ได้ตอบเขาอ่ะ แล้วก็พิมพ์แต่ขอโทษนะ เพิ่งจะได้รับข้อความอ่ะ คืออันเนี้ยเขาพิมพ์มาเยอะมากนะคะ กิ๊บไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะอาจจะสัญญาณไม่ดีหรือเปล่าจากเนื้อเรื่องที่กิ๊บอ่านนะ แล้วแบบเขาก็ส่งมาเรื่อยๆ แล้วถ้าเราไม่ตอบแต่เขาก็ยังส่งมา แล้วเราก็แบบ อุ๊ย ขอโทษ เพิ่งจะได้รับข้อความ จริงๆได้รับนานแล้วแต่ไม่ได้อ่าน <laughs> แม่งเอ้ยรู้สึกแบบ <laughs> คือมันดีเนาะคือตอนแรกตอนที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะคะเราจะไม่อินกันในเรื่องส่วนนี้เลยเพราะว่าบางทีมันแปลยากอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเราแบบเราแปลไม่เก่งเราไม่เก่งอังกฤษอะไรเงี้ยนะคะ เราไม่มีปัญหาเรื่องคำแปลต่อไปค่ะว่าเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วให้เราอินกันในเรื่องมากขึ้นด้วยค่ะอ๋อใช่นอกจากการพูดคุยกันนะคะเรายังสามารถให้ของขวัญตัวละครที่เราชอบได้ด้วยนะคะนี่เลยอ่ะกดให้เลยฟิง
今まで傾向で
เห็นไหมคะเพิ่มค่าสถานะบวกขึ้นมาอีกนะคะที่สนิทกันยิ่งแกร่งขึ้น
こんなに面白いもの
โอเคค่ะเท่าที่กิฟรู้มาก็ประมาณนี้นั่นเองกิฟว่าไม่น่าจะตกหล่นอะไรแล้วมั้ง <laughs> ก็สนุกดีนะคะลองโหลดมาเล่นกันได้เลยนะคะตอนนี้อย่างที่บอกนะคะเวอร์ชันภาษาไทยทำให้เราอินกับเนื้อเรื่องมากขึ้นนะคะถือว่าโอเคมากเลยค่ะทุกคนลองโหลดมาเล่นกันเยอะๆเลยนะคะสำหรับกิฟและก็เกม Alchemy Star วันนี้กิฟก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมโหลดเกม Alchemy Star มาเล่นกันเยอะๆนะคะบ๊ายบายค่ะ โหลดเลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะบ๊ายบายค่ะ <laughs>